เพชรพารวยหวัดดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มาเริ่มกันเลย อันนี้คือลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด วันที่สามสิบ วันจันทร์ที่สามสิบมกราคมสองห้าหกห้า วันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกหก ลาวพัฒนา บน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูดหก บนวิ่งลูดลูดหกเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย หนาวสั่น บนวิ่งลูดหก จับคู่บน สาม สาม หก สาม ศูนย์ สาม สามสี่ สามสี่ หกสี่ ศูนย์สี่
สาม
สามห้า หกห้า ศูนย์ห้าอันนี้บนนะ บนเด้อครับเด้อบน อันนี้บน บนก็มีสามสามหกสามศูนย์สาม สามสี่หกสี่ศูนย์สี่ สามห้าหกห้าศูนย์ห้า ส่วนตัวเน้น เน้นบนหกสาม หกสี่ หกห้า เน้นสามคูสามหางหกสามหกสี่หกห้า ล่าง วิ่ง ล่างวิ่งลูด สาม ล่างวิ่งลูดสามกับเจ็ด วิ่งลูดสามกับเจ็ด จับคู่ล่าง หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า สามเก้า บนเก้าคู่ล่างเก้าคู่ ส่วนโต เน้นล่างเน้นเน้นล่าง สามเจ็ด สามเก้า เน้นล่าง สามเจ็ดสามเก้าเอาสามเก้าสองเทียพี่น้อง สามเก้าเขียนผิด สามเก้า สามเก้าสี่เก้า โอ้เขียนผิดพี่น้องเลข เลขล่างมีแปดคู่ เลขล่างมีแปดคู่เน้นสองคู่ สามเจ็ดสามเก้าสี่เจ็ดสี่เก้า เลขล่างมีแปดคู่ เน้น เน้นสามเจ็ด สามเก้าสองคู่ปูเน้นให้ แคปหน้าจอแล้วครับเด้อมากระจัดขัดกระพานได้ อันนี้คือลาวพัฒนา วันจันทร์ที่สามสิบมกราคมสองห้าหกหก เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้แอดขีดทวนอีกรอบด้วยพี่น้องเด้อ เลขบนวิ่งลูดหกบนวิ่งลูดหก จับคู่ก็มีสามสามหกสามศูนย์สาม สามสี่หกสี่ศูนย์สี่ สามห้าหกห้าศูนย์ห้า ส่วนตัวส่วนตัวเน้นก็สามคู่สามหาง ก็มีหกสาม หกสี่หกห้า ส่วนล่างก็มีแปดคู่ วิ่งลูดสามกับเจ็ดวิ่งลูดสามกับเจ็ดก็มี หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า สี่เจ็ดสี่เก้าส่วนตัวเน้นก็สามเจ็ดสามเก้าได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้อันนี้คือลาวพัฒนาวันที่สามสิบ มกราคมสองห้าหกหก สองทุ่มครึ่งของวันจันทร์ขอให้ท่านผู้ชมโชคโชคกันมัน รวยรวยแห้งสู้ผู้สู้คนครับผม คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม